สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกับสวัสดีค่ะมาค่ะวันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะเตือนคุณให้ระวังคนแบบไหนประเภทอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงาน ของคุณนะคะว่าคุณต้องพบเจอกับบุคคลหรือคนพลังงานแบบไหนมากกว่ากันนะคะ สัญชาตญาณ balance โอ้โห balance อำนาจ การเริ่มต้น ความเศร้า อดีต อดีต ความกลัว ความกล้าหาญ โอ้โห พลังงานของคุณนะพลังงาน ผู้คนที่คุณอยู่รายล้อมคุณที่คุณเจอนะคะ มีพลังงานแบบไหนบ้าง ชีวิตประจำวันของคุณที่คุณต้องพบเจอนะคะ โอ้โหไม่ใช่เฉพาะพลังงานของคนค่ะ เป็นทั้งพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นวนเวียนอยู่กับคุณนะคะ จะมี หลายพลังงานมาก มีทั้งพลังงานที่ มี sixth sense ดี มีทั้งพลังงานที่มองไม่เห็นเกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับกุมาร เกี่ยวกับวิญญาณเด็ก มีทั้งพลังงานที่มีความหนักแน่น มีทั้งพลังงานที่แสวงหาธรรมะ มีทั้งพลังงานที่มีแต่รักและเมตตา มีแต่ให้ แล้วก็พลังงานที่มีอำนาจ บ้าอำนาจ เป็นพลังงานชอบเป็นใหญ่ ชอบอวดเด่น คือฉันต้องเก่งกว่าทุกคน แล้วก็มีพลังงานที่หวาดกลัว มีพลังงานที่หวาดระแวงหวาดระแวงกับผู้คนที่จะเข้าหา อีกในขณะหนึ่งก็จะมีพลังงานที่เก่งเกินมนุษย์เก่งเกินไปฉลาดเกินไปฉลาดกว่าคนอื่น แล้วก็มีพลังงานที่สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ ๆ ได้เสมอมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่ไม่ตัดสินอะไรด้วยสิ่งที่มองเห็นจะใช้วิธีหรือคิดพิจารณานานพิจารณายานานนานมากกว่าจะตัดสินใจแล้วก็เป็นพลังงานคน toxic นะคะ เป็นพลังงานคนที่มองโลกในแง่ร้าย เป็นพลังงานที่ ตัวเองทุกข์คนเดียวไม่พออยากให้คนอื่นทุกข์ด้วย ตัวเองลำบากคนเดียว ไม่ได้อยากให้คนอื่นลำบากด้วย เป็นพลังงานที่ มีปัญหาเกี่ยวกับในอดีตของเขา ในอดีตของเขาเขาอาจจะสูญเสียความเป็นตัวเอง สูญเสียสิ่งที่ดีๆในตัวตนของเขาจนทำให้เขาเกิดการเป็นคนระแวง เกิดการเป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะเปิดใจเปิดโอกาสให้คนอื่นนะคะได้เข้ามาหรือพอเห็นคนอื่นได้ดีก็ไม่สามารถที่จะรับกับพลังงานนั้นได้ คือเขามีบาดแผลในจิตใจของเขานะคะ นี่คือพลังงานของคุณที่ต้องเจอผู้คนแบบนี้นะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วพลังงานอย่างนี้พลังงานผู้คนเหล่านี้มีผลอะไรกับชีวิตของคุณนะคะ มีแน่นอนค่ะ เพราะพลังงานเหล่านี้นะคะที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาไม่ได้เข้ามาเพราะความบังเอิญนะคะ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีบุญและบาปสัมพันธ์กันนะคะ เพราะว่าพลังงาน เหล่านี้ถูกดึงดูดมานะคะถูกคุณนั่นแหละค่ะ ดึงดูดเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เพื่อที่จะให้คุณได้เข้มแข็ง เพื่อที่จะให้คุณนะคะ ได้ผ่านการบททดสอบ เพื่อที่จะให้คุณเรียนรู้ชีวิต เพื่อที่จะให้คุณนะคะได้เข้าใจถึงบุคคล เพื่อที่จะให้คุณป้องกันตัวเองออกจากพลังงานเหล่านี้ วิธีรับมือหรือสิ่งที่มองไม่เห็นเขามีเจตนาอะไรแบบไหนนะคะ จะมีการที่ทำให้คุณต้องคิดและไต่ตองนะคะ นี่คือบริบทที่อยู่ล้อมรอบในชีวิตประจำวันของคุณที่ต้องเจอนะคะ แล้วเราจะมาเข้าตามหัวข้อเลยนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านอยากจะให้คุณหลีกเลี่ยงพลังงานแบบไหน คนแบบไหนในชีวิตประจำวันของคุณ แล้วก็จะมีผลอะไรกับชีวิตประจำวันของคุณนะคะ เรามาเข้าตามหัวข้อเลยค่ะ ต้นไม้แห่งชีวิตขึ้นมาเลย พัก ผู้พิทักษ์จักรวาล โอ้โห ความเข้มแข็ง 997 8997 นะคะ เลขที่เกี่ยวข้องผูกพัน 36 54 18 16 เลข 9 เลข 9 เลข 7 แล้วก็เลข 8 นะคะ โอ้โห สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะฝากเตือนคุณนะคะ ให้คุณหลีกเลี่ยงคนแบบไหน คนประเภทไหนนะคะ ที่คุณควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะสาเหตุอะไรนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเข้าตามหัวข้อเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะฝากเตือนคุณนะคะ สิ่งที่คุณจะหลีกเลี่ยงนะคะ บุคคลประเภทไหนนะคะ บุคคลที่ โอ้โห ที่เข้ามาในชีวิตคุณนี่คือบุคคลที่ toxic ค่ะ บุคคลที่ toxic บุคคลที่เคยผ่านเรื่องเลวร้ายในชีวิตเขามา แต่เขาไม่สามารถเยียวยาตัวเองได้ เขาอยู่ในพื้นฐานของการที่แยกไม่ออกแล้วค่ะว่าบาปกรรมถูกผิดศีลธรรมเนี่ยแหละค่ะ ให้คุณเอาบรรทัดฐานนี้เลยนะคะ ถ้าบุคคลใดนะคะ ไม่มีศีลธรรมนะคะ ชอบนินทาคนอื่น ชอบให้ร้ายคนอื่น ไม่อยู่ในศีลธรรมนะคะ โดยเฉพาะศีลข้อ 3 โดยเฉพาะศีลที่ชอบให้ร้ายคนอื่น เหมือนหวังดีนะคะ ต่อหน้าเหมือนหวังดีให้คำปรึกษา แต่จะนำเรื่องที่คุณนะคะ พอคุณไว้ใจคุณเปิดเผยนะคะ เขาจะมีจิตที่กิเลสในใจเขาลึกๆ เขาจะเอาเรื่องของคุณไปพูดต่อ ไปบอกต่อ ไปเล่าต่อ เหมือนเป็นการปรึกษา เหมือนเป็นการหวังดี แต่นั่นคือเจตนาตอบสนองตัณหาของอารมณ์ของตัวเอง เพื่อที่จะให้เขาได้รู้สึกดีขึ้น ให้เขารู้สึกว่ามีคนทุกข์ยิ่งกว่าเขา มีคนที่ อย่างเช่นแม่หมอจะยกตัวอย่าง คุณมีเพื่อนสักคนหนึ่งนะคะ คุณไปปรึกษาเขา คุณไว้ใจเขา คุณให้คำปรึกษาหรือคุณขอคำแนะนำจากเขานะคะ เขาจะหวังดีกับคุณมาก เขาจะให้ความแนะนำกับคุณดีมาก แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็จะเอาเรื่องของคุณนี่แหละค่ะ ไปพูดต่อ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  ดูเหมือนการพูดต่อๆของเขาเป็นการช่วยเหลือ เป็นการที่ไปปรึกษาเพื่อหาทางแก้ไขให้คุณ แต่จริงๆแล้วสิ่งนั้นนะคะ แฝงไปด้วย Devil แฝงไปด้วยสิ่งที่เขาต้องการที่จะเห็นคุณเจ็บปวด เขาต้องการที่จะเห็นชีวิตของคุณนะคะ แตกแยกผ่านจุดนี้ไปไม่ได้ แต่บทบาทอีกบทบาทหนึ่งเขาจะแสดงให้คุณเห็นเหมือนมีน้ำใจเหมือนช่วยเหลือคุณ แต่ในอีกข้างในลึกๆของเขา เขามีความสะใจ เขามีความรู้สึกดี มีความรู้สึกสบายใจ เมื่อเขาเห็นคุณทุกข์ค่ะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณต้องหลีกเลี่ยง คุณต้องดูคนให้ออกนะคะ ดูคนให้ออกอย่างไรนะ แม่หมอบางคนเขาก็อยู่ในศีลธรรมนะ เขาก็ไม่ได้ผิดศีล คนที่แสดงละครนะคะ เขาแสดงได้ไม่นานหรอกค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณเห็นเองค่ะ ไม่ใช้ระยะเวลานานเลยค่ะ คุณจะได้เห็นค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีสติในการคบคนด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ บุคคลที่คุณควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ คือบุคคลที่นำพาให้ชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ โลกีไปในทางที่ กูรู้ว่าอันตรายแต่ก็ยังชวนคุณไปนะคะ พาคุณไปในเส้นทางที่บ้าบิ่นกล้าหาญผิดทิศผิดทางอย่างนี้นะคะ ถ้าบ้าบิ่นในทิศทางที่ดีโอเคค่ะ แต่ถ้าบ้าบิ่นในทางที่วันข้างหน้าหรือ เหตุการณ์ข้างหน้าอาจจะสูญเสียทั้งร่างกายอาจจะสูญเสียทั้งความดีที่คุณสร้างสะสมมาเนี่ยแหละค่ะ คุณต้องหลีกเลี่ยงคนประเภทนี้นะคะ อีกประเภทหนึ่งไม่รู้จักพอค่ะ คนที่ไม่รู้จักพอคือคนที่ยืนได้ด้วยตัวเองไม่ได้ คนที่คอยพึ่งพาอาศัยคนอื่นอยู่เสมอ คือคนที่ ใช้กลโกงตัวนี้เพื่อที่จะหวังความสบายแต่ใช้ ความเล่ห์กลเนี่ยแหละค่ะมา หลงกลมาให้คุณสงสารมาให้คุณช่วยเหลือด้านพัดวัตถุ อาจจะเป็นเงินทองอาจจะเป็นสิ่งของนะคะ คนที่เขาดีจริงๆนะคะ เขาจะสู้ได้ด้วยตัวเองไม่ว่าเขาจะยากลำบากขนาดไหน เขาจะยืนได้ด้วยตัวเองก่อน จนวันนั้นเขาไม่ไหวจริงๆค่ะ เขาไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจริงๆนั้นเขาก็ยังไม่ขอร้องใครนะคะ แต่จะมีบางอย่างที่ดลใจนะคะ อยากช่วยเขาเองค่ะ นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นดูคนดูให้นานๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นห่วงคุณมากๆ เพราะช่วงนี้พลังงานของคุณต้องพบปะกับเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างแล้วที่สำคัญสถานที่ที่คุณควรจะหลีกเลี่ยงด้วยนะคะ คือสถานที่ที่อาจจะเป็นป่าช้านะคะ อาจจะเป็นสถานที่ที่ เกี่ยวกับผู้คนที่สูญเสียไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดจิตวิญญาณของคุณไม่เข้มแข็งพอนะคะ คุณอย่าเดินทางไปในสถานที่ที่เปี่ยวหรือไปในสถานที่ที่อาจจะมีจิตวิญญาณที่เร่ร่อนอยู่นะคะ ซึ่งสิ่งนี้อาจจะเข้ามาเขาอาจจะเข้ามาขอพึ่งพาบุญบารมีของคุณ ซึ่งคุณอาจจะยังมีบุญบารมีเยอะอยู่เหมือนกัน แต่คุณไม่สามารถที่จะให้ บุญบารมีของคุณทั้งโลกทั้งดวงจิตวิญญาณ เส้นสายที่คุณเดินนะคะ เส้นทางที่คุณเดินจากที่ทำงานไปที่บ้าน แล้วก็ไปซื้อของแล้วก็ไปช้อปปิ้งไปหลายๆสถานที่ คุณรู้ไหมคุณต้องผ่านอะไรเยอะแยะอีกมากมายในสิ่งที่มองไม่เห็น โดยเฉพาะดวงวิญญาณที่เขานะคะยืนอยู่บนถนนเต็มไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถว่าบุญกุศลที่เราทำนะคะ จะสามารถ มีมากพอที่จะแบ่งปันให้กับเขาเหล่านั้นไหมบางทีอาจจะไปเจอดวงวิญญาณที่เขานะคะ อันธพาลนิสัยไม่ดี เขาก็อาจจะตามมาทำร้ายเราได้นะคะ นี่แหละค่ะ เหมือนกันกับมนุษย์เรานี่แหละค่ะ มนุษย์เราก็มีทั้งคนดีและไม่ดี เมื่อเรามีทรัพย์สิน อย่างแม่หมอจะยกตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ อย่างเช่นคุณจะไปตลาด แล้วมีคนมาขอคุณนะคะ มาขอตังค์คุณ 10 บาท 20 บาทอย่างเงี้ย ถ้าคุณให้เขาไปแล้ว หรือถ้าคุณไม่มีจริงๆนะเขาก็ตื้อคุณไม่หยุดตื้อคุณไม่หยุดอย่างนี้นะคะแต่ถ้าคุณให้ถูกคนที่เขาขอทานนะคะก็ถือว่าเป็นบุญ แต่ถ้าให้คนที่เขาแบบว่าเอาเงินที่คุณให้ไปใช้ในสิ่งที่ไม่ดี ซึ่งอาจจะเป็นบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเขาแย่กว่าเดิมอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกันที่เราไปผูกเวรผูกกรรมสนับสนุนเขานะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆนะคะ การที่เราจะทำบุญนะคะทำไมเขาถึงเน้นให้เราทำกับนักปราชญ์ทำกับคนที่อยู่ในศีลธรรมทำกับบุคคลที่เขามีสติปัญญาสำคัญมากๆนะคะ การสร้างบุญนะคะ เพราะว่าการสร้างบุญการผูกบุญต้องผูกกับกัลยาณมิตรที่มีศีลนะคะ ถ้าเราไปผูกบุญด้วยกับคนที่เขาไม่มีศีลธรรม เอาสิ่งของที่เราให้นะคะ ไปใช้ในสิ่งที่ผิดศีลธรรมนะคะ เราก็อาจจะมีส่วนด้วยนะคะ ในบาปกรรมนั้นนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะบอกทำบุญมาตั้งนานทำไมไม่โชคดีเหลือเกิน ไม่โชคดีทำไมชีวิตต้องเจอกับอะไรแบบนี้นั่นแหละค่ะ เราต้องคิดพิจารณาบุคคลที่เข้าหาคุณนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าในยุคนี้ในปัจจุบันนี้ คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครดีใครไม่ดี เพราะทุกคนล้วนแล้วแต่มีจิตใจภายนอกที่มีความเมตตา มีบางอย่างที่แสดงออกเหมือนเหมือนกันหมดจนเราไม่สามารถรู้เลยว่า ใครคือคนดี ใครคือคนไม่ดีบางครั้งเราบอกว่าการทำบุญทำไปเถอะทำไปแล้วเมื่อเราให้เขาไปแล้วเราเจตนาดีเขาจะเอาไปทำอะไรนั่นก็คือเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราแล้ว หน้าที่ของเราคือให้ ถ้าเราคิดแบบนั้นสิ่งที่เราได้ตอบแทนมานะคะ เราก็ไม่ต้องหวังผลสิ่งที่ดีๆ หรือโชคลาภจะกลับคืนมานะคะ เพราะว่าเมื่อเราตัดสินใจทำแบบนั้นไปนั่นแหละค่ะ บางครั้งเราอาจจะโชคดีที่ทำถูกกับคน บางครั้งเราอาจจะโชคไม่ดีที่เราก็ไม่รู้ว่าบุคคลที่เราทำเขาเอาไปทำอะไรใช่ไหมล่ะคะ นี่แหละค่ะสำคัญมากๆ จะทำบุญอย่างไรเราถึงจะแยกแยะออกคือคนนั้นเขาจะต้องยืนหยัดด้วยตนเองนะคะ เขาคนดีจริงๆ เขาจะไม่ค่อยพึ่งพาอาศัยคนอื่นนะคะ นอกเสียจากบุคคลท่านนั้นนะคะ จะมีจิตสัมพันธ์ที่เชื่อมกันได้จริงๆค่ะ จะมีบางอย่างดลใจให้เราเข้าไปช่วยเหลือเขาค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกมากนะคะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนฝูงนะคะในช่วงนี้นะคะ ถ้ามิตรสหายดีถือว่าโชคดี ถ้ามิตรสหายไม่ดีนะคะ จะเอาอะไรเป็นหลักล่ะคะ ในทุกวันนี้ก็คือศีลธรรมนะคะศีลธรรมจะทำให้คุณนะคะ สามารถแยกแยะคนที่ เป็นกัลยาณมิตรของคุณได้นะคะ เมื่อคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรมอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้เราจะไม่สมบูรณ์แบบนะคะ ไม่มีใครทำจนสมบูรณ์แบบนะคะ เพราะว่าเรายังเดินทั้งทางโลกและทางธรรม อย่างน้อยๆค่ะ อย่างน้อยๆไม่เบียดเบียนเขาไม่เบียดเบียนเราถือว่าเราพบกัลยาณมิตรที่ดีนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้น พลังงานที่ท่านเป็นห่วงมากที่สุดตอนนี้กลัวเหลือเกิน กลัวคุณจะใจอ่อนค่ะ กลัวคุณจะใจอ่อน เพราะว่าพลังงานที่ขึ้นผู้คนที่เข้าหาคุณนะคะ จะมีทั้งความน่าสงสาร จะมีทั้งคนที่คอยหวังผลประโยชน์จากคุณ และที่สำคัญนะคะ จะมีทั้งคนที่เขาอยากให้ชีวิตคุณพังถามว่าเขามีเจตนาที่จะเป็นแบบนั้นไหม ไม่ค่ะ เขาไม่ได้มีเจตนา แต่ว่ามันเป็นปมในใจลึกๆของเขา ที่เขาอาจจะป่วยก็ได้ค่ะ เขาอาจจะป่วยในทำนองที่เขาอาจจะมีปัญหามาตั้งแต่อดีตของเขา แล้วเขายังปรับเปลี่ยนพลังของเขาไม่ได้ เมื่อเขาเห็นครอบครัวคนไหนที่มีความสุข ครอบครัวไหนที่มีจิตใจที่ดี เขาก็จะรับไม่ได้ เขาก็อยากจะเห็นครอบครัวนั้นนะคะ มีปัญหาเหมือนกันกับเขา มีบางอย่างที่ทุกข์เหมือนกันกับเขา ถ้าเจอบุคคลแบบนี้น่ากลัวมากนะคะ น่ากลัวเพราะว่าเป็นพลังงานที่ขึ้นแบบจนแม่หมอต้องห้ามเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอก ทุกวันนี้จะสงสารใคร ทุกวันนี้จะช่วยเหลือใครต้องดูให้ออกนะคะ ต้องมีสติแยกแยะให้ออกนะคะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกคุณว่า คุณไม่ต้องวิตกกังวลมากนะคะ สิ่งที่แม่หมอกล่าวมานี่คือการเตือนให้เราระวังแต่ไม่ให้เราหวาดกลัวนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวค่ะ เพราะเราต้องเจออยู่แล้วทุกวันนะคะ ทุกวัน เจอจนบางครั้งเรา เจอบททดสอบนั้นมาแล้วซ้ำๆซ้ำๆจนเรามีคำถามว่าทำไมต้องโดนหลอกทำไมต้องเจอแบบนี้ทำไมถึงทำคุณคนไม่ขึ้น นี่แหละค่ะคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากให้คุณนะคะ ทีนี้ให้แยกแยะระหว่างการช่วยเหลือคนนะคะ ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะดูไม่ออกแต่เมื่อไหร่ที่คุณฝึกสมาธิ เมื่อไหร่ที่ธาตุของคุณเข้มแข็งเมื่อไหร่ที่คุณนะคะ อยู่ในศีลธรรมค่ะ คุณจะเห็นค่ะบุคคลที่เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เขาจะเข้ามาหลอกลวงคุณได้ไม่นานค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลให้คุณได้เห็นว่าบุคคลท่านนั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะไว้ใจได้ ท่านจะมาบอกมาเตือนนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะหวังพึ่งพาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณก็ต้องปกป้องและคุ้มครองภัยตัวนี้ให้กับตัวของคุณก่อนนะคะ ก่อนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะมาช่วยคุณนะคะ เพราะฉะนั้นต้องร่วมมือกันตัวคุณและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว เราก็ต้องมีสติด้วยนะคะ มีสติเตือนตัวเองนะคะ ให้ออกห่างจากสิ่งที่ไม่ดีสถานที่ที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือหัวข้อวันนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ท่านอยากจะเตือนนะคะ บุคคลที่คุณควรจะหลีกเลี่ยง สถานที่ที่คุณจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ เพราะในช่วงนี้มีเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นนะคะ สำคัญมาก ๆ ค่ะ ว้าว แล้วเรามาดูเลยนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ ว้าว แม่หมอนี่แทบไม่อยากเชื่อเลย ไพ่ใบเดิมขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ว้าว สุดยอดเลยค่ะ เลขที่ท่านอยากจะแนะนำนะคะ 36 เลข 10 แล้วก็เลข 23 แล้วก็เลข 41 เลข 4 เลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 3 แล้วก็เลข 0 นะคะ แล้วก็เลข 6 นะคะ นี่คือตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยากจะบอกกล่าวคุณในหัวท้ายคลิปนี้นะคะ ว่าสิ่งที่ท่านอยากจะบอกกล่าวและเตือนคุณนะคะ อย่าได้วิตกกังวลอะไรมากนะคะ ในคำทำนายที่แม่หมอกล่าวมาเมื่อกี้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ท่านนะคะ อยากให้คุณระวังค่ะ การระวัง การมีสติคือสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับทุกวันนี้ที่คุณต้องดำรงชีวิตอยู่กับท่ามกลางผู้คนเยอะแยะมากมาย พลังงานอะไรหลาย ๆ อย่าง ถ้ายิ่งช่วงไหนนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายนะคะ ก่อนจะออกจากบ้านนะคะ ขอให้คุณกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณครูบาอาจารย์ หรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือศาสนาที่คุณให้เคารพกราบไหว้และนับถือนะคะ ไหว้ท่านก่อนออกจากบ้าน ไหว้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายขอพรท่าน แล้ววันนั้นคุณจะพบกับสิ่งที่ดีๆ นะคะ ไปไหนมาไหนคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ จากผู้คนที่คุณต้องเจอแต่ละวัน แต่ละพลังงาน แต่ละอารมณ์ แต่ละอย่างที่เข้ามาแล้วคุณจะแคล้วคลาดค่ะ เพราะพลังงานตัวนี้จะเป็นเหมือนพลังงานบางอย่างที่เชื่อมกับท่าน ที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ สำคัญมากๆ เลยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ ความร่มเย็น ความสงบสุข แล้วสติปัญญาจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นจากคนในครอบครัวก่อนนะคะ คนในครอบครัวของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวนี่หมายถึงรวมเลยนะคะ แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ สิ่งของต้นไม้ทุกอย่างของคุณในบ้านนะคะ ดูแลเขาให้ดีๆ นะคะ ทุกอย่างถ้าพลังงานในบ้านดีนะคะ ออกไปข้างนอกก็เหมือนมีบางอย่างนะคะ เป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดแต่ละครั้งที่เราออกไปนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญที่ท่านอยากจะบอกคุณนะคะ และที่สำคัญเลย ท่านไม่อยากให้คุณประมาทกับชีวิต จะเดินย่างเท้าออกจากประตูนะคะ บอกกล่าวเจ้าแม่ธรณี บอกกล่าวฟ้าดินนะคะ เพราะทุกวันนี้นะคะ เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นหลายๆ อย่างโดยไม่คาดฝันเนี่ย มีเยอะมากๆ ค่ะ ท่านเน้นเลยนะคะ อยากให้มีสติปัญญาให้มากๆ คิดและไตร่ตรอง อย่าประมาทกับชีวิตนะคะ อย่าประมาททุกอย่าง ทุกหนทางที่เราไป ทุกสถานที่ที่เราไป สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้หลายๆ อย่าง สามารถเกิดเหตุการณ์ได้หลายๆ อย่าง แต่อย่างน้อยๆ เมื่อคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือ หรือเส้นทางที่คุณเลือกนั่นก็คือศีลธรรม การปฏิบัติดีของคุณล่ะค่ะ สิ่งนี้จะเป็นเกราะป้องกันให้คุณนะคะ ได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ได้รู้สิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วการเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองนะคะ ก่อนที่คุณจะทำกับคนข้างนอก ขอให้คุณนะคะ จงมีเมตตาให้กับคนในครอบครัวของคุณก่อนนะคะ คนในครอบครัวเมื่อมีเมตตาให้กัน เมื่อช่วยเหลือคนในครอบครัวให้อุดมสมบูรณ์แล้ว พลังบุญกุศลตัวนี้ล่ะค่ะ จะเป็นเกราะป้องกันให้คุณนะคะ ไปเรียนรู้ที่จะคบกับคนข้างนอก ไปเลือกมิตรสหายที่จะเข้ามาในบ้านของคุณ ศีลเสมอกันค่ะ สำคัญมากๆ นะคะ จุดนี้นะคะ ทุกอย่างเริ่มจากครอบครัว ทุกอย่างเริ่มจากจุดเริ่มต้น นั่นก็คือตัวตนของคุณและคนในครอบครัวนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกท้ายคลิปนี้แล้วก็หัวข้อในวันนี้นะคะ เพื่อนๆ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย ณ ที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด เป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรักนะคะ ตื่นมาเช้านี้ขอให้ทุกคนนะคะ พบแต่สิ่งที่ดีๆ จับทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะคะ เป็นวันที่โชคดี มีกัลยาณมิตร มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วที่สำคัญเป็นที่รักของเหล่ามนุษย์และเหล่าเทพเทวาและเทวดา ครูบาอาจารย์ที่ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ